爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องรักจีนจังกันอยู่นะคะ วันนี้ไปติดตามค่ะ เรื่องย่อและข่าวคราวความเคลื่อนไหว ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นคือซีรีส์ที่ชื่อว่า Who Rules the World หรือว่าในชื่อภาษาไทยค่ะเทียบท้าปฐพี ได้สองซุปเปอร์สตาร์ดังของจีนนะคะมาร่วมงานกัน นั่นคือคุณหยางหยางและคุณจ้าวลู่ซือค่ะ พร้อมทัพนักแสดงกันอีกเพียบเลยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการดัดแปลงบทครั้งสำคัญนะคะที่ทำเอาคอนิยายจีนรวมไปถึงคอซีรีส์จีนแล้วก็ตื่นเต้นกันอย่างมากๆค่ะสำหรับผลงานการประพันธ์เรื่องเทียบท้าปฐพีจากฝีมือการเขียนของคุณชิงหลิงเย่ตรงนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของการต่อสู้กันนะคะของเหล่าผู้มีฝีมือในใต้หล้าค่ะท่ามกลางความวุ่นวายจากการปกครองที่เสื่อมถอยและความทุกข์ร้อนของปวงประชา ซึ่งใครจะสามารถไขว่คว้าอำนาจมาครอง และยืนหนึ่งปกป้องความสงบสุขของใต้หล้าได้สำเร็จ โดยนิยายจีนนะคะ เทียบท้าปฐพีก็ถูกเผยแพร่และก็ตีพิมพ์กันครั้งแรกในจีนในช่วงปี สองพันเจ็ด ค่ะ แล้วเป็นข่าวดังฮือฮามากๆนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบ เมื่อทาง วี ที วี นั้นประกาศนะเตรียมดัดแปลงบทนิยายจีนเทียบท้าปฐพีเนี่ยมาสร้างเป็นซีรีส์ ต่อมาในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทางทีมงานซีรีส์จีนเทียบท้าปฐพี หรือว่าใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Who Rules the World ก็ประกาศรายชื่อนักแสดงนำของเรื่องอย่างเป็นทางการ โดยนักแสดงชายจีนที่มารับบทพระเอกในเรื่องค่ะ เฟิงลันซี ได้คุณหยางหยางค่ะ พระเอกจีนขวัญใจมหาชนอย่างที่เราทราบกันเนี่ยเป็นขวัญใจของสาวๆกันทั่วโลกเลย เจ้าของผลงานสุดปังนะคะอย่าง Love ศูนย์สองศูนย์ เวยเวยเธอยิ้มโลกละลายในช่วงปี สองพันสิบหก และดีกรีความปังระดับยอดวิวหมื่นล้านกันเลยทีเดียวนะคะ จาก Martial Universe มหายุทธหยุดพิภพในช่วงปี สองพันสิบแปด The King Avatar เทพยุทธเซียนกอรี่ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ซีรีส์จีนแนว e-sport นะคะที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และกำลังเตรียมที่จะทำภาคสองออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอีกด้วย รวมไปถึงซีรีส์จีนแนวโรแมนติกสุดฟินนะคะอย่าง You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็เป็นซีรีส์ที่ดังมากๆค่ะ คุณหยางหยางก็ tag team และเคมีเข้ากับคุณตีลี่เลอปาอย่างที่สุดอย่างงานตรุษจีนในช่วงที่ผ่านมานี้นะคะจนเกิดแฮชแท็กกันเลยทีเดียวนะคะในระหว่างที่คุณหยางหยางและคุณตีลี่เลอปานี่จ้องตากันบนเวทีสาดความหวานกันแทบจะแฟนๆนั้นจิกหมอนขาดไปตามๆกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะซีนจูบนะคะในซีรีส์เรื่องนี้ ไปดูในส่วนของนางเอกเรื่องเทียบท้าปฐพีกัน Who Rules the World ค่ะได้คุณจ้าวลู่ซือนะคะนักแสดงหญิงจีนที่หน้าตาสวยน่ารักมากๆเนี่ยเคยเดินทางมาประเทศไทยของเราด้วยคุณจ้าวลู่ซือ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะเกิดในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลายๆคนก็ตกหลุมรักเธอนะคะจากผลงานเรื่องฮ่องเต้ที่รัก Love of Thousand Years ลิขิตรัก สามพัน ปี หรือจะเป็น Romance the Tiger and Rose ค่ะ ค่ะนี่แหละองค์หญิงสามในช่วงปี สองพันยี่สิบ ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคนะคะโรแมนติกคอมเมดี้ส่งให้คุณจ้าวลู่ซือนะคะและพระเอกคู่จิ้นอย่างคุณติงอุยซีขึ้นแท่นเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงที่สุดของปีอีกด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะยังมี Dating in the Kitchen ด้วยฝากรักไว้ที่ท้ายครัวในช่วงปี สองพันยี่สิบ เรื่องนี้แวมก็ได้ดูด้วยนะคะแบบน่ารักมาก รวมไปถึง The Long Ballad ค่ะสตรีหานฉางเกอร์ในเรื่องนี้คุณจ้าวลู่ซือก็สวยตลอดเรื่องกันเลยฮะสวยน่ารัก ในชุดจีนย้อนยุคค่ะในเรื่องนี้แม้ว่าจะรับบทเป็นนางรองนะคะแต่ก็ได้รับความรักและการพูดถึงจากผู้ชมเนี่ยไม่แพ้คู่พระนางเลยทีเดียวในเรื่องนี้คุณจ้าวลู่ซือก็รับบทเป็นนางรองคู่กับคุณเฉินหวี่หนิงนั่นเองนอกจากสองนักแสดงนำของเรื่องค่ะ Who Rules the World เทียบท้าปฐพีอย่างคุณหยางหยางและคุณจ้าวลู่ซือยังมีคุณจางเฟิงอี้ค่ะคุณหลี่รั่วถงคุณเซียนลู่นี่แวมต้องติดตามดูแน่นอนที่สุดนะคะสาวคุณเซียนลู่ศิษย์พี่จากปรมาจารย์ลัทธิมารคุณหลายอี้และอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะร่วมแสดงนำกันด้วยเห็นตัวอย่างแรกออกมานะคะเห็นแบบ fitting ของพระของนางแล้วเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งอยากที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้หนักขึ้นไปอีก on air เมื่อไหร่ก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะและแวมเชื่อว่าเรตติ้งนั้นต้องกระฉูดอย่างที่สุด ตอนนี้ไปดูเรื่องราวย่อๆของเทียบท้าปฐพีกันบ้างค่ะซึ่งในนวนิยายนี่มีทั้งหมดสามเล่มด้วยกัน ตรงนี้ก็เป็นเรื่องย่อกันแบบรวบรัดนะคะที่ไม่ได้มีข้อมูลแบบว่าขยายเพิ่มเติมอะไรกันมากมายนะคะเราก็รอติดตามชมในซีรีส์หรือไม่ใครจะไปสั่งหนังสือไปซื้อหนังสือมาอ่านกันได้เลยนะคะตรงนี้ก็มีหนังสือแปลกันแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับเทียบท้าปฐพีเล่มหนึ่งนี้ราคา สี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ก็มีโปสการ์ดกันให้ด้วย เล่มที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็เล่มที่สามนะคะ ราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ ก็มีโปสการ์ดที่คั่นหนังสือให้ด้วย ตอนนี้เราไปดูเรื่องราวย่อๆกันนะคะ รวบรัดทั้งสามเล่มกันเลยนะคะ ก็เรื่องราวท่ามกลางความเสื่อมถอยของราชวงศ์อันยิ่งใหญ่ค่ะ คู่อำนาจทั้งหลายก็เกิดการแบ่งแยกอ๋องในพื้นที่ต่างๆก็เริ่มลุกขึ้นมาช่วงชิงอำนาจ จากนั้นก็เกิดไฟสงครามเนี่ยกระจายกันไปทั่วทุกหย่อมหญ้ากันเลย ประชาชนเดือดร้อนแบบแสนสาหัส นายยุทธภพก็ปรากฏยอดยุทธชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ทั้งคู่เนี่ยครองฉายาร่วมกันมีนามว่าไปเฟิงเฮยซี ที่มาของชื่อนี้ค่ะ เหตุจากทั้งคู่นั้นต่างก็มีชื่อเฟิงซีเช่นเดียวกัน ฝ่ายหญิงมักจะแต่งกายด้วยอาภรณ์ขาวบริสุทธิ์ จึงได้รับฉายาว่าไปเฟิงซี ส่วนฝ่ายชายนั้นตรงกันข้ามค่ะ คือมักจะปรากฏกายในชุดสีดำสนิท จึงได้ฉายาว่าเฮยเฟิงซี ทั้งคู่ต่างกับเป็นที่รู้จักด้วยวรยุทธ์ที่แบบยอดเยี่ยม รูปโฉมฝ่ายหญิงก็งดงามฝ่ายชายก็หล่อเหลา โดยเฉพาะไปเฟิงซีนั้นเป็นจอมยุทธหญิงที่ได้รับการยกย่องว่ามีคุณธรรมเป็นอย่างยิ่งสำหรับเรื่องราวในเล่มที่หนึ่งนะคะ เขาก็เปิดฉากเปิดซีนมาด้วยฉากที่แบบไล่ล่าหมายเอาชีวิตขุนพลนายหนึ่ง และการปรากฏตัวของไปเฟิงซีที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ หลังจากนั้นนางก็หลุดเข้าสู่วังวนการต่อสู้ ทั้งด้วยวิทยายุทธและไหวพริบ เพื่อชิงตำแหน่งผู้ครองใต้ล่ากับอ๋องทั้งหลาย ในส่วนเล่มที่สองค่ะ ก็บอกว่าความจริงได้เปิดเผยออกมาแล้วไปเฟิงซีคืออ๋องสตรีผู้ปรีชาสามารถเพียงหนึ่งเดียวในใต้ล่า ส่วนเฮยเฟิงซี ฝ่ายพระเอกเนี่ยคืออ๋องแห่งแว่นแคว้นเช่นเดียวกัน และท่ามกลางความอำนาจมากมายทั้งสองก็ตัดสินใจว่าจะจับมือกันเข้าสู่สนามรบหรือไม่ เป้าหมายเพื่อยึดครองใต้ล่า และปฏิรูปการปกครองเพื่อปวงประชาเนี่ยจะได้สงบสุข และบางครั้งภาระหน้าที่อาจต้องมาก่อนความรัก และสุดท้ายหัวใจของไปเฟิงซีผู้ใดจะได้ไปครอง เราก็มารอติดตามกันค่ะ ในซีรีส์เรื่องเทียบท้าปฐพี สำหรับเทียบท้าปฐพีในเวอร์ชันของซีรีส์นะความยาว สี่สิบ อี พี เท่านั้นนะถือว่าสั้นสำหรับซีรีส์จีน ก็มีการคาดการณ์ว่าจะ on air กันในช่วงปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ยังไม่แจ้งนะคะว่าจะเป็นเดือนไหน แล้วก็มีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงแวมจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนที่สุด โดยเฉพาะแฟนคลับของคุณหยางหยางและคุณจ้าวลู่ซือเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆ เราส่งท้ายกันที่ภาพเบื้องหลังต่างๆนะคะ จากในการถ่ายทำกับซีรีส์เรื่องเทียบท้าปฐพี และวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรและกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ